ที่หนึ่งนะคะของเหรียญห้าสิบของเหรียญร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นสองร้อยแล้วร้อยห้าสิบบาทวาระที่หนึ่งก็จะเป็นสมเด็จย่าเนี่ยค่ะเขาจะมีที่หนึ่งกับที่สองเลยนะคะวาระนี้วาระที่หนึ่งสมเด็จย่าเจ็ดสิบห้าพรรษา ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะวาระวาระที่สองสมเด็จย่าเจ็ดสิบห้าพรรษาเช่นกันแต่จะเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าลองสังเกตดูนะคะเผื่อใครมีเผื่อใครเจอราคาหลักหลายหมื่นนะคะ หลายหมื่นถึงอาจจะถึงหลักแสนถ้า สวยๆนะคะ สมเด็จย่าเจ็ดสิบห้าพรรษาปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะมีราคาถ้าเหรียญปกติที่เจอทั่วไปก็คือสองห้าหนึ่งแปดค่ะอันนี้คือวาระที่หนึ่งและวาระที่สองส่วนวาระที่สามก็จะเป็นเหรียญนี้ วาระที่สามเหรียญนะคะองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติแต่เราจะเรียกกันว่าเหรียญโปรยข้าว เนี่ยเราจะเรียกตามลักษณะนะลักษณะของเหรียญนะคะโปรยข้าวในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบสองพระองค์เลยเนี่ยค่ะเหรียญนี้ดีมากเลยคู่ทั้งสองพระองค์เลยนะได้ได้เหรียญนี้เหรียญเดียวก็มีทั้งสองพระองค์คู่กันเหรียญเงินด้วยนะคะเงินที่ระลึกชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะรับซื้อเหรียญละหกร้อยบาทนะคะอันนี้จะเป็นวาระที่ ที่ที่สามแล้วก็มาวาระที่สี่วาระที่สี่เป็นวาระอภิเษกสมรสเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะน่าจะเป็นนี่อ่าใช่ เนี่ยค่ะอภิเษกสมรสอ่ะหยิบมาสองเหรียญเลยจะได้ดูหน้าหลังเนาะ พระบรมค่ะสมัยพยศของพระองค์ท่าน นะคะสมัยนั้นก็จะเป็นสมเด็จพระบรมเนาะ เนี่ยค่ะให้ดูเหรียญชัดๆนะคะที่เหรียญจะเขียนเลยนะคะ ที่มีข้อความเลยนะคะพระราชพิธีอภิเษกสมรสมหาวชิราลงกรณ์โสมสวลีพศสองอ่าวันที่สามเดือนมกราสามหรือหนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะขอดูวันที่ให้ชัดเจนก่อน อ๋อไม่มีว่ะไม่มีวันที่ระบุที่หนังสือนะคะ ระบุแต่พศเนี่ยค่ะ สามแหละมกราสองห้า สองศูนย์ค่ะพศ สามมกราสองห้าสองศูนย์ เหรียญที่ระลึกพระราชพิธี พระราชพิธีอภิเษกสมรส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารนะคะ ก็น่าเก็บสะสมเนาะเป็นเรื่องราวบอกเล่าค่ะเหรียญนี้นะคะเก็บคู่กันในละอีกเหรียญหนึ่ง ที่ที่ป้านัทแนะนำให้เก็บคู่กันนะคะเหรียญสองร้อยเมื่อกี้ที่ป้านัทหยิบ ที่ว่าเหรียญสองร้อยบาทนะคะนี่เลยเนี่ยค่ะเยอะแยะ เนี่ยค่ะเก็บคู่กันนะคะเป็นเรื่องราวบอก เนี่ยค่ะ เพราะพระองค์โสมและพระองค์พามีวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นเห็นไหมคะ พระราชพิธีขึ้นพระอู่สมโภชเดือน พระเจ้าหลานเธอค่ะปีสองห้าสองสอง ค่ะรับซื้อเหรียญละหกร้อยบาท